สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันยามค่ำยามแลงยามดึกคือเก่าครับมื้อนี้ มีแนวทางของเซียนลุนมาฝากนะครับ ตำลาวนะครับ ตำลาวของเซียนลุนมาฝากพี่ฝากน้องยามดึกจังซี่ล่ะครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง FC ครับสำหรับ มื้อวานนี่โชคหมานกันบ่ครับ ท่านผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำครับท่านผู้ชมครับ ครับ เห็นบางท่านก็บอกว่าก็บ่ได้เอานะครับเอาแต่ตัวเน้นงบน้อยครับ ครับมันก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่า ถ้ามันเข้าติดติดกันก็เฮาก็มีทุนต่อสู้ได้นะครับ มันมาเว้นมื้อนึงจังซี่มันก็ทำให้ เขวไปหน่อยนะครับเอาก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องสู้ต่อนะครับ ตามต่อท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อวานนี่ก็ แนวทางที่ออกมาก็ เซียนเพิ่นให้49ออก94นะครับ ออก94ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ เพราะว่าก็หลายๆเซียนก็หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้ หลุดไปตามๆกัน สำหรับแนวทางของมื้อนี้ ที่เซียนลุนให้มานะครับของค่ำคืนนี้นะครับสำหรับ วัน จันทร์ที่25นะครับเพิ่นให้มาก็คือเก่านะครับ12หางคือเก่านะครับ เอาเตรียมสมุดปากกาเด้อท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวสิอ่านให้พี่ให้น้องเขาฟังก่อน เลขเด่นนะครับ จดไปเลยท่านผู้ชมครับเลขเด่น3กับ1นะครับ เด่น3กับ1จับคู่นะครับจับคู่2ตัวนะครับ61 71 51 31 83 36 03 73 94 74 84 95อันนี้คือชุด2ตัวนะครับเพิ่นก็เน้นมาให้7หางคือเก่าครับเน้นไป7หางนะครับ ก็มีเอาวงกลมเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับวงกลมไปเลยครับ61 71 51 31 36 03 95 อันนี้คือตัวที่เพิ่นเน้นนะครับ พี่น้อง FC กับวงกลมไว้เลยนะครับ หาทวนอีกเทื่อนึงนะครับ ทวนชุดเต็มให้ฟังนะครับพี่บางท่านก็อาจจะบ่ทันนะครับ จับคู่2ตัวนะครับ ทวนนะครับ 61 71 51 31 83 36 03 73 94 74 84 95 ท่านบ่เนาะพี่น้อง FC น่าจะท่านอยู่นะครับ วงกลมนะครับ 61 71 51 31 83 36 ขอโทษครับ ตัววงกลมนะครับ 31 36 แล้วก็ 03 95 นะครับ ขออภัยครับบอกผิดไปวันหนึ่งนะครับนะทวนให้ฟังครับที่วงกลมนะครับ 61 71 51 31 03 แล้วก็ 95 ครับ 7 หางนะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวมือนี้บ่หลายครับมี 4 หางนะครับ 3 ตัว 531 136 951 395 531 136 951 395ท่านบอกพี่น้อง FC อาจจะท่านอยู่เนาะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนี้ ชุด 3 ตัวนี้เน้นให้ทั้งสี่หางนะครับเขาขีดเส้นใต้ทั้ง 4 หาง พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวพศกาสีโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่านะครับ เตรียมแคปถ่ายคลิปนะครับ เบิ่งถ่ายคลิปแล้วเฮาก็สิแคปได้นะครับ บางคนอาจจะจดบ่ทันนะครับถ่ายแคปตอนท้ายก็ได้นะครับ เอาเดี๋ยวทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง FC ที่นี่ เดี๋ยวไปกันช้าๆนะครับ ขอเวลาพี่น้องบ่โดนครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 25 เดือน 11 67 นะครับ เซียนลุนตำลาวนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่น มี 3 มี 1 นะครับ เด่น 3 เด่น 1 นะครับ จับคู่ 2 ตัว 61 71 51 31 83 36 03 73 94 74 84 95 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็มี 531 136 951 395 นะครับ เอาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะครับ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทาง เซียนเพิ่นก็บ่ฮู้หรอกครับว่ามันสิออกตัวใดนะครับ ให้พี่น้อง FC เฮาพิจารณาเอาครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดนะครับ ขัดก็ผ่านนะครับ ที่แน่ๆ เฮาก็เบิ่งกระเป๋าเฮานำครับท่านผู้ชมครับ ให้พิจารณาให้ดีๆ นะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่ว่าสิเป็นเซียนลุนหรือทางช่องก็นำเสนอเพราะเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคหมานกันทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อครับ พี่น้อง FC ครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ โชคดีและราตรีสวัสดิ์ครับ